ชาเขียวแล้วก็มันนะ
สวัสดีครับ สายจวดมือครับมือนี้ครับ
ขอ
นี่ครับพี่ครับ
โอ้ครับผม
เนื่องจวดฟรีมือเนี่ย
จวด
อันนี้อันนี้ของเพิ่นนี่ครับอัน
คุยกันเมื่อหันครับกับไอโอครับ
คือกันเหมือนกันครับ แหม
อัน
เมื่อเมื่อกี้นะเพื่อนเพื่อนสั่งสกอน
ว่าโอ้อากาศร้อนๆเอาๆครับ
ข้างหน้าเดี๋ยวละมั้ง
ก็เลยอยากจะ
ผู้นี้บ่ครับเมื่อกี้เพิ่นสั่งก่อนไหม
เลี้ยง
เป็นกำลังใจให้กับอ่าทีมงานนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องๆอ๋อ
ผมได้กินสุขุสุขคนครับบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์พ่อครัวอาจารย์นักดนตรีทุกคนนะครับ
ครับผมได้กินครับผู้ใดตื่นทันก็ได้กิน
แมนครับผม
แมนครับ
อันนี้คือนี่คือความคิดของไอโอนะครับ
รถ
ไอเดียของพี่โอนะครับแต่ว่าน้องเป็นผู้ใจนะครับ
รถคุณกีสั่ง
เดี๋ยวจะไปคุยกันหลังไม่ทีหลังนะครับ
อ้าวโอเคครับ โอเค
ผมขอเป็นถ้วยให้แม่ครัวก่อนนะครับ
นะนี่นะครับ
สองถ้วยเด้อครับเด้อ
เป็นรถ
เพื่อมือนี้พี่ครับเหมาครับ
ครับผม
เอาเป็นรถนี่ยังครับผมรถมาร่วม
รวมกันได้ครับรถดัง
รถ
มันมีทั้งเบิดหกมันมีทั้งเบิดหกรถ
รถร่วมกันเลยเอาร่วมไปเลยพ่อร่วมไปเลย ร่วมกันเลยครับ
มือนี้
ร่วมไปเลย
พ่อค่ายตีโมต้องไปใส่แล้วครับมือนี้ครับตักอยู่นี่แหละครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เมื่อคืนเจ้าฝันเห็นหยังบ่
ผมโอ้ลีฝันว่าผมขึ้นผมไปเก็บเห็ดได้หลายหลายเห็ดปวกเลยนะ
เอ อน่าน่าเห็นว่าบ่เนี่ย
นี่ลีเลยครับ
ฝนก็บ่ได้
แต่ข่อยคือฝันบ่ดีแท้
เมียที่สงสัยบ่เนาะเจ้าคือกลับบ้านไหมแต่เถาเออ
เออ มันมี เดี๋ยวเจ้าไปแว่ละอาบอบนวดก่อนก็ได้
อันนี้ช้อน อันนี้ให้แม่ครัว
เอา
อ้าวนี่แหละครับได้ได้กันทุกคนได้กันทุกคน
อันนี้ลาด
โอ้ฝัน
กินจนที่ข้านกินหมดละมื้อเนี่ย
ข่อยสิว่านอนมื้อหลังข่อยสิข่อยสิข่อยฝันจังซี่
นี่แหละครับพระเอกใจดีครับมื้อนี้ครับเลี้ยงไอติมเหมาไว้แล้วครับมื้อนี้ครับ
บ่บอกหวาน แต่ความผิดนี่ให้โอนะครับผม
ตกลง ตกลงราคากันได้ก็จวดเลยครับ พี่น้อง ผู้ใดตื่นทันก็ตื่นทัน
ครับผมการบ่ท่านก็เอื้อนหมูมาเด้อครับ ผมเพิ่นมีอีกแปดถังพุ่น
อื
แปดถัง
ม
มื้ออนเจ้าอย่ามาเด้อ
เอานี่แหละครับ น้องๆน้องๆทีมงานแดนเซอร์เขาก็ได้แซ่บแล้วครับเมื่อนี้ครับ
ครับ อาจารย์นักดนตรีด้วย
จากนักดนตรีทุกคนแหละครับ ผู้ใดอยู่ในพื้นที่นี่ครับ
เอาคนนี้สั่งเลยครับ แบบเอาเส้นหลาย
ถ้วยมา
อ่า
ครับ
รวมเลยพ่อ
เอาขอแถวครับ ขอแถวครับพี่นะครับ จวดรอดมาเนี่ยให้ได้กินด้วยดอก
แต่กินไม่ได้โดนเลย โอ้อันนี้ผมผมขอก่อนอันนึงเห็นแม่คุณแม่จามก่อน
อ่าแม่ไม่จำก็
ครับผมมันนี่ลา
เขาเสียวนี่ไปเฮ็ดคลิปด้วยนะ
เอาเอาครับโอ้
แหลบเลย
เออ
เอาไปหัวว่าจัน
อะไรคือจู
อยู่คนในบ้านนอกครับ
เอานี่แหละครับ ของฟรีครับวันนี้ครับพระเอกใจดีครับพี่น้องเอาผู้ได้โชคได้หมานได้ซื้อทุกคนครับ ได้กินมื้อนี้ครับของฟรีครับ
ช็อกโกแลต
เบิกคนนี้รุ่นนั้น
เจ้าเจ้าพูดน้อยๆ
หมูใดอะ
เดี๋ยวไปเดินมุม
เนาะมีพวกไอ้มีเตโยพวกอีอีบอยนี่เนาะ
เอาเอาถ้วยมาใส่แล้วเตี๋ยใส่นี่ก็ได้แน่ใส่นี่ก็ได้แน่
มาเอาเลยครับเอาเลย
นี่พระเอกเข้าใจดีครับมันนี้เลี้ยงไอติมทีมงานนะครับ